เรามาดูข้าว ที่เป็นแบบนี้ ข้าวที่ ลีบเม็ดลีบ เม็ดลีบทั้งนั้นเลย เรามาดูกันว่าสาเหตุที่เม็ดลีบเป็นยังไง เนาะ เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อน หาก่อนสาเหตุว่าทำไมเม็ดลีบ เจอแล้ว นี่ไงสีแดงๆเนี่ยที่เป็นรูตรงเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่า มีอะไรอยู่ในนี้ แกะข้างในออก ดำๆต้นจะดำๆ ข้างในดำหมดเลย แล้วก็ต้นขาด จริงๆอ่ะกำลังจะมองดูว่ามีหนอนกอไหมคือแบบเนี้ยจะเป็นหนอนกอ เนี่ยแบบเนี้ย กำลังหาดูว่าหนอนกออยู่ตรงไหน แสดงว่าไม่มีแล้วในต้นนี้ ปกติหนอนกอจะมีอยู่ที่ต้น แต่เรารู้สาเหตุแล้วแหละว่ามาจากต้นที่ ที่โดนเจาะโดนหนอนเจาะ สำหรับต้นนี้ เจอแล้วนะคะ ตัวหนอน เห็นไหม น่าหล่นแล้วหล่นแล้ว แล้วก็เจาะ เจาะตรงข้อ ตรงนี้ เมื่อกี้หล่นไปแล้วจริงๆต้อง ขยี้ให้เขา ไม่มีชีวิต แล้วก็ตรงนี้ หนอน เห็นหนอนไหมนี่หนอน เขาไปฝังตัวอยู่ในต้นเลยนะ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ก็หนอน เขาเรียกหนอนกอ นี่ ต้องบี้ให้เขาตุย มีเยอะด้วยนะเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ยเล็กๆเนี่ยเนี่ย บางต้นจะมีหลายตัวเลยตัวหนอนนะนะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเรามาดูกัน ข้อโดนเจาะเป็นเป็นวงกลม นี่ค่ะ แกะดูกัน มีมด แสดงว่ามดเขาเข้าไปกินหนอนแล้ว เจาะเข้าไปกินหนอนแล้ว ลักษณะนี้ต้นเขาไม่รอดแน่ เขาจะฝังตัวอยู่ในต้นเลยนะ แต่เมื่อกี้เห็นมดเขาหน้ามดน่าจะเข้าไปกินแล้ว อันนี้อีกต้น รอยเจาะนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแกะดูอีกทีหนึ่งข้างในต้นเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูว่าเขามีหนอนอยู่ในนี้ไหมต้นเขาตุยแล้ว มีตัวหนอนไหมต้นนี้ไม่มีตัวหนอนละนี่ อยู่ตรงนี้ เขาขยับมาอยู่ข้างล่างกำลังจะกินแน่เลย จัดการบี้นะคะ ทุกต้นนะคะที่ที่เขาเป็นเมล็ดลีบอ่ะ จะเป็นหนอนกอทั้งหมดเลยนะคะ ปีหน้าก็คงต้องแก้ปัญหาเรื่องหนอนกอค่ะ โอเคค่ะ